สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ ก็ก่อนการเข้าสาบานตนนะครับรับตำแหน่งนะประธานาธิบดีคนถัดไปนะครับของสหรัฐนะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามนะระหว่างสหรัฐนะกับอิหร่านนะครับหรือว่าอิสราเอลกับอิหร่านกันหรือเปล่านะเมื่อเห็นข่าวชิ้นนี้นะครับมาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ เคลื่อนไหวลับสงครามอิหร่านที่ชายแดนใกล้อิสราเอล หลังการเปิดเผยนะครับแผนโจมตีของสหรัฐต่อที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่าน อิหร่านนะครับเตรียมพร้อมสำหรับสงครามหลังการเปิดเผยแผนการโจมตีของสหรัฐนะครับที่ตั้งนิวเคลียร์หรือไม่ กองกำลังปกครองนะครับของอิหร่านสร้างความเคลื่อนไหวใหญ่ที่ชายแดนใกล้อิสราเอล IRGC นะครับเคลื่อนกำลังบรรดาหน่วยพิเศษต่างๆ อย่างกองกำลังเมอร์ซาคูชาร์คาน การเตรียมพร้อมขนาดใหญ่ของ IRGC ภายหลังการเปิดเผยว่าไบเดนได้หารือนะครับทำการโจมตีอิหร่าน สหรัฐนะครับได้หวาดกลัวการเคลื่อนไหวระเบิดนิวเคลียร์ของอิหร่านก่อนการเข้าสาบานตนของทรัมป์ อิหร่านนะครับเบ่งกล้ามทางการทหารท่ามกลางบรรดารายงานต่างๆของสหรัฐกำลังวางแผนหนึ่งการโจมตีต่อบรรดาที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่าน IRGC นะครับได้ดำเนินการซ้อมรบขนาดใหญ่ ในเขตจังหวัดนะครับเคอร์แมนชาเพื่อที่จะส่งเสริมความพร้อมนะครับการสู้รบ การซ้อมรบนั้นนะครับได้ถูกตั้งรหัสชื่อว่า พายัมบาอีอาแซม19นะได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 4 มกราคม ทางตะวันตกของอิหร่านเพรสทีวีนะครับได้รายงาน บรรดาแผนกพิเศษต่างๆรวมถึงกองกำลังนะเมอร์ซาคูชาร์คคานนะได้เข้าร่วมในการซ้อมรบนั้น การซ้อมรบนั้นนะครับได้มุ่งหมายที่จะส่งเสริมนะความพร้อมการสู้รบต่อบรรดาภัยคุกคามทางความมั่นคงนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ ทหารและอุปกรณ์ทางการทหารได้ถูกกล่าวอ้างนะครับว่าได้ถูกถ่ายโอนในช่วงระหว่างระยะแรกนะครับของการซ้อมรบ บรรดา ฉากทัศน์นะครับการโต้ตอบที่รวดเร็วนะได้ดำเนินการเพื่อที่จะแสดงขีดความสามารถการขนส่งนะครับที่ล้ำหน้าทันสมัย ความตึงเครียดสหรัฐอิหร่าน บรรดารายงานต่างๆนะครับในไม่นานมานี้นะครับเปิดเผยนะเจ้าหน้าที่ของไบเดนนะครับได้นำเสนอทางเลือกต่างๆสำหรับหนึ่งการโจมตีต่อบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านการพูดคุยต่างๆนะครับได้ถูกจัดขึ้นท่ามกลางบรรดาความห่วงกังวลนะครับว่าอิหร่านอาจจะคืบหน้าโปรแกรมนิวเคลียร์ของพวกเขา นะครับก่อนวันที่ 20 มกราคม บรรดาเจ้าหน้าที่สหรัฐนะครับได้โต้แย้งว่า บรรดาตัวแทนต่างๆที่อ่อนแอลงของอิหร่านแสดงให้เห็น1โอกาสสำหรับการโจมตี1 Axios นะครับได้รายงาน อิหร่านนะครับได้สะสมยูเรเนียมนะครับไปถึง 60% ใกล้ถึง 90% นะครับที่ต้องการสำหรับ1อาวุธนิวเคลียร์รายงานต่างๆกล่าว IAEA นะครับได้รายงานว่าอิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะ 60% อย่างเพียงพอนะสำหรับระเบิดนิวเคลียร์ 4 ลูก หน่วยข่าวกรองอิสราเอลนะครับกล่าวอ้างอิหร่านนะครับต้องการอย่างน้อย 1 ปีที่จะพัฒนา 1 อุปกรณ์ระเบิดนะครับทางนิวเคลียร์ บรรดาการโจมตีของอิสราเอลนะครับต่อที่ตั้งพาชินของอิหร่านได้ถูกกล่าวหานะครับว่าได้ชะลอบรรดาความพยายามการสร้างอาวุธนิวเคลียร์นะครับบันข่าวแปลต่างประเทศทีนี้นะครับ ก็ในเทอมหรือในสมัยของประธานาธิบดีนะที่กำลังจะออกไปนะครับโจไบเดนนะครับ ก็มีข่าวว่ามีการหารือกันนะว่าจะโจมตีนะที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือเปล่านะก่อนการเข้าสาบานตนนะครับของ ประธานาธิบดีเลือกตั้งสหรัฐคนใหม่นะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็แปลกดีนะครับ จะชิงโจมตีก่อนหรือเปล่านะก่อนการเข้าสาบานตนของทรัมป์นะถ้าอย่างนั้นจริงเนี่ยก็จะเกิดศึกใหญ่นะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านได้เพราะข่าวว่าอิหร่านกำลังซ้อมรบนะครับแถวแถวชายแดนตะวันตกอ่ะ ก็พร้อมเคลื่อนพล นะทหารแล้วก็อาวุธเนี่ย คือการรบกันเนี่ยนะครับถ้ารบกันเฉพาะอากาศเนี่ยมันไม่สามารถชนะได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นถ้าอิสราเอลโจมตีที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่านจริงแล้วอิหร่านเคลื่อนกำลังพลนะครับโดยเฉพาะทหารราบเนี่ยซึ่งมีเหนือกว่าอิสราเอลเยอะนะเข้าบุกนะครับทางด้านพื้นดินนะกับอิสราเอลแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมีหนาวเหมือนกันนะ เพราะว่ากองทัพอิหร่านทางภาคพื้นดินก็ใหญ่กว่าในอิสราเอลแน่นอนนะครับต้องติดตามสถานการณ์นะครับค่อนข้างวิกฤตทีเดียวนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ